หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผม ไทยมาริโอครับผม ก็คลิปนี้ ก็ไม่น่าจะได้เล่นอะไรเป็นพิเศษนะ ก็น่าจะเล่น rank ปกตินี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย โอเค ก็เจอห้องแล้ว เดี๋ยวผมต้องแบนตัวนะ เดี๋ยวผมได้ตำแหน่งป่านะเพราะผมเลือกป่าไว้ เดี๋ยว ผมว่าผมน่าจะปล่อยบัตรอะ เพราะผม <laughs> อาจจะเล่นนะ ผมอาจจะเล่น ไปแล้วเพื่อนจะเล่นเหรอ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเล่นเนี่ย <laughs> คือเขาแบบ เออ นั่นแหละ คือเขาว่าโน ผมก็ไม่รู้ว่าโนอะไรนะ ก็ตอนนี้ทีมก็ไม่น่าจะได้พูดคุยอะไรเยอะนะ เอา <laughs> บัตรโดนแบนแล้ว อุ้ยเขาปล่อย อุ้ยเสร็จผม บอกเลยเสร็จผม เฮ้ยทำไมเพื่อนไม่ให้เราอะ อุ้ยหายา โอ้ให้เราก่อนไม่ได้เหรอ ก็ไม่เป็นไรนะ ปัดดีกว่า เฮ้ย นี่ถ้าฝั่งนั้นหยิบบัตรมาแล้วแพ้นี่กูไม่แปลกใจเลย แต่ เดี๋ยวนี้ก็ ผมคิดว่าบัตรมันยังโหดนะแต่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นคนเล่นนะคือแบบปล่อยหลุดกัน ก็มีบางตาที่ปล่อยหลุดแต่ตาที่ปล่อยหลุดเขาก็ไม่เล่นกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ก็คลิปนี้ก็ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะคือ บอกตามตรงขี้เกียจพูด <laughs> โอเคก็ตามนั้นครับผม อ่ะยังไง เหมือนเล่นกลางจะบวกแล้วเรียบร้อย ผมยังเอาบล็อกแดงไม่เสร็จเลยเพื่อนเขาบวกกันเลย โอ้ผมต้องรีบฟาร์มแล้ว โอเคว่าไงเล่นล่างเอาไม่บวกกันแล้วเหรอ เพื่อนๆเคยเจอไหมเวลาแบบ เพื่อนๆแบบเวลาเพื่อนมันบวกกันอะแล้วเพื่อนๆพอเพื่อนจะมาช่วยใช่ป่ะ พอมาปุ๊บแม่งเลิกบวกกันโอ้โห เนี่ย เพื่อนเราพร้อมเพรียงมากเอ้ย <laughs> ผมไม่กล้าเขาอยู่อะ เฮ้ย เพราะผมตายแล้ว ผมได้กลิ่นลางแห่งความตาย เฮ้ยโอ้โห ยังไงดิยังไงดิ ยังไงดิยังไงดิ ยังไงดิ ยังไงดิ อุ้ยกูสโลว์เพื่อน ผมไป <laughs> อันนี้ ผมยืนนิ่งนะไม่รู้ยืนนิ่งให้เขาทำไมนะ ก็บางคนอาจจะงงว่านิ่งทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
Blade quivers.
และเลนล่างบวกกันตายทั้งทีมเลยวันเนี้ย เดี๋ยวผมซ้อนให้วิ่งช้ากันจังเลยเนี่ย เฮ้ยแล้วโอ้โหเลือดฝั่งนู้นเต็มหมดเลย
I am a shadow.
เดี๋ยวผมลองให้ฟอร์เรนลำก่อน ลำไปเพื่อน นายลำไป เรานายลำเราลัดใช่ปะ
I am the blade.
ผมว่าผมกลับเข้าป่าเลย โอ้โหคือแบบมันบวกกันได้ตลอดเวลาเลยพวกเนี้ย เฮ้ยเพื่อนไม่เอาถอยก่อนผมยังไม่อยากบวกผมเนี่ยผมไม่มี stack เลยยัง6 stack เลยต้นเกมแล้วเนี่ย6 stack original เลย คือมันแบบขยันบวกกันมากเลยทีมผมเนี่ย โอเคฟาร์มไปก่อน ก็ถามว่าผมเล่นบัตเป็นไหมบอกตามตรงว่าเล่นเป็นครับแต่ไม่เก่ง นะ <laughs> ก็รู้ skill รู้ควรเข้ายังไงนะแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งนะ ก็เล่นเป็นแต่ไม่เก่ง นะกระโดดใส่ ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่กูโดดใส่ บัตมันแรงจริงนะเนี่ย ผมก็งงทำไมไม่แบน ตัวมันอาจจะโกง อุ้ยเล่นล่างบวกกันอีกแล้วโอ้โหคราวนี้บวกในป้อมมาด้วย โอ้โห ผมบางทีผมก็เห็นกับทีมนะคือมันบวกได้ตลอดเวลานี่ทีมเราโคตรอินดี้เลย โอเคผมล้วง ผมล้วง ผมล้วง ผมล้วงอันนี้แล้วผมไหลอันนี้ต่อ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  เออยกตี มันไหล ผมบอกตามตรงเลยไหลเพลินมากตานี้
Just one night. I can't work like this.
ไหลเพลินจัดๆเดี๋ยวแค่นี้นะ ผมเบียดฟ้าเขาก่อน <laughs> เดี๋ยวฟ้าตีป้อมต่อ เฮ้ยผมโดดใส่เลยจังหวะนี้ ไม่รู้อะไรถูกผิดอะแต่กูโดดใส่ก่อนแล้ว เฮ้ย ถอยมาก่อนเดี๋ยวผมถอยมาก่อน เดินเลนกลางเดี๋ยวก็บวกอีกเนี่ย บวกบ่อยกูเหนื่อยเนี่ยมึงเข้าใจไหม โดดช้า ผมรู้สึกว่าโอเมก้ามันแข็งหรือว่าผมนึกไปเองวะเนี่ยจริงๆนะ เห็นไหม เฮ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะเฮ้ยผมตกใจผมตกใจ เออ โดนป้อมยิง เดี๋ยวมากลางเดี๋ยว อุ้ยโอเมก้า ปัน
I'm ready for you.
คืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยหรือจะเอาเพื่อนหรือจะเอา เรียบร้อยกูโดนตีลำตายเอา เฮ้ยเพื่อนช่วยผมโอ้ โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ผมโดนโกเลนช่วยไว้นะเนี่ย
Afraid.
ไหลเพลินไหลเพลิน ไปไหนเพื่อน เฮ้ยขอเฮ้ย เฮ้ย เขาซิกแซกว่ะ มาแล้ว
I am a shadow.
ใส่เหมือนเดิมแต่ผมจะยังไม่โดดนะผมจะไปโดดพวก mage พวก carry เขานะ เออ ยังไงเพื่อนยังไง ปั่น เรียบร้อย stack ไอ้นี่สัญลักษณ์บนหัวหายก่อนเลย ulti ไม่รีนะ ถือว่าเซ็งนะถือว่าเซ็ง นะ โอ้บ้านแตก ตานี้ผมว่าตานี้มันไวนะ ไม่พูดว่าไหวปะ ผมว่าไวแหละผมว่าน่าจะมีอีกตาหนึ่งแหละคลิปนี้ โอเค แล้วผมต้องรอคลิปเข้าด้วยแล้วผมว่าเกมนี้ยังไม่จบนะเนี่ยฝั่งนู้นเกิดก่อนโอเคคลิปทัน โอเคฝั่งนู้นเกิดหมดละผมถอยกัน เนี่ย buff ผมจะไม่เอานะ buff แดงกับพวก buff ฟ้าพวกเนี้ยผมจะให้ mage กับ carry ไปเลย เพราะว่า stack เต็มแล้ว แต่แล้วแต่เอาก็ได้แต่ผมไม่เอา ให้ carry มีประโยชน์กว่านะพวก buff แดงพวกเนี้ย buff ฟ้าให้ mage มีประโยชน์กว่า ให้เขาได้ลด cooldown แล้ว skill รัวๆประมาณนั้นแหละ แล้วโอ้โหผมนึกว่าเมื่อกี้น่าจะจบนะแต่ว่า มันจบไม่ได้ฝั่งนู้นจบ จริงๆนะผมอยากเล่นแบบ เปิดไมค์คุยกันนะ นั่นแหละผมอยากคุยกันกับทีมนะแต่ว่า คนในทีมเขาแทบไม่พูดกันเลยนะ
Over.
คือน้อยมากเลยที่คนในเกม
Time to die.
RoV ที่เปิดไมค์คุยนะ แน่นอน โอเคได้มังกร ผมปล่อยล่างก็ <laughs> ป้อมมันน่าแท้ดิ <laughs> เฮ้ยผมไปปล่อยบนกับเพื่อนเดี๋ยวเอาบาแลกให้แตกไปเลย
The great
โอเคผมปล่อยแล้ว
has been summoned.
ใครเห็นว่าผมแบบปล่อยมังกรต้องปล่อยตรงนี้นะคือผมก็ไม่รู้ว่าปล่อยมังกรยังไงให้มันคุ้มค่าที่สุดแล้วผมก็ไม่รู้ปล่อยไปตามสัญชาตญาณแหละยังไง ยังไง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 กดมั่วตอนนี้กดมั่วแล้วกดมั่วแล้วกดมั่วแล้ว ที่จริงนะบัตที่มันกดมั่วไปเลยก็ได้นะไม่ต้องเล็งหรอกคือแบบกดไปเลยอะ เดี๋ยวมันโดดให้ฝั่งนู้นก็ตายอยู่ดี ถือว่าดีถือว่าดี เพื่อนก็ตีป้อมรอแล้วโอเคจบเกมเลยไง โอเคตอนนี้ผมได้ offlane นะ ก็เดี๋ยวผม ในตอนนี้ในความคิดผมผมอยากเล่นไอ้นี่มากเลย offlane นะผมอยากลงเล่นเร็วมาคือผม เคยเล่นบ่อยนะคือแบบเคยเล่นบ่อยตอนที่แบบเรือมาเขายังไม่ได้ buff นะแบบ buff ให้พุ่งสองทีได้ไอ้ skill หนึ่งอะ นั่นแหละผมก็เล่นเล่นค่อนข้างบ่อยนะเรือมา ก็แต่ตอนนี้ก็ผมแทบไม่ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวผมไปเล่นเรือมาแหละตอนนี้เปิดมา carry เราครึ่งหลอดไปแล้ว
武士と生まれた以上、
แล้วเจแอททิดด้วย
美しきものを滅ぼす。
พุ่งเสียบ <laughs> พุ่งเสียบเหรออุ้ย เลิกตามเราแล้ว เดอะแฟต ไวเหรอ โหเกือบตาย มาแก๊งไวนะเดอะแฟตเนี่ย แก๊งไว เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เขาไปต่อยผม ผมกลับบ้านเลยเดี๋ยวตาย อุ้ยเขาก็ตายเฮ้ยไม่ตายโอ้โหไม่เป็นไรครับถือว่าพลาดนะเขามี execute แต่แล้วก็ทีมนี้ก็เงียบกันอย่างเงี้ย <laughs> คือไม่ค่อยสื่อสารผมว่ามันต้องมีคนแจกอะแล้วมันถึงจะด่ากัน <laughs> ด่ากันนะมันถึงจะมีปากเสียง แล้วไม่มีการสื่อสารกันเกิดขึ้นอีกต่อไปในเกมนี้ โอ้โหเล่คนหนึ่งอ๋อ โอมาตายนะอีกตัวนึงตัวที่สอง ผมว่ามังกรเล็กมี something ว่ะ อุ้ย ยุ่งกับเรา
An ally has been defeated.
โคตรโดด เลยนะ ยังไงต่อ <laughs> ยังไงต่อเอนโซ
An ally
วิ่งติดด้วยโอ้โห แต่แอดทิดนี่ผมไม่ได้เห็นนานแล้วนะโอ้
has been defeated.
มันก็น่าคิดถึงอะ ไม่ได้เห็นนานแล้วนะแอดทิด
Double kill.
โอ้ ฮายาติเก็บ triple เนอะไอ้ฮายาตินี่โหดจริงนะเนี่ยแต่ทีมเราโหดอะตาเนี่ย
Double kill.
ทีมโหดอีกแล้วโอ้โหจริงๆทีมโหดไปก็บอกตามตรงว่าน่าเบื่อนะก็มันทำอะไรก็ง่ายนะเพราะมันไม่มีทีมคอยแบก <laughs> ก็ผมชอบตึงๆนะ แบบเจอทีมแจกๆอะไรประมาณเนี้ยผมยังชอบเลยแล้วก็ด่ากันอะผมก็ชอบเลย <laughs> แต่ก็มันไอการด่ากันผมมองเป็นสีสันของเกมนะโอ้โหตายแล้ว เกือบตายผมจัดเซต item มาก่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจัดกันยังไงในเร็วมาเนี่ย ก็ผมก็ออกไปตามจินตนาการของผมนะว่า
なぜ私の刀に別の人間の名が刻まれているのか。
เดี๋ยวผมออก ไอ้นี่ดีกว่า ออกเลยดิแล้วผมออกของกันดีกว่า ฝั่งนู้นก็ ผมกล่าวว่าจะออกกันเวทนะแต่ เวทฝั่งนู้นมันไม่ค่อยหนานะ เนี่ยมีแต่เดอะแฟตอะเวทอะ โอ้ผมว่าเดี๋ยวผมดูของกันก่อนนะ ผมว่าผม โอ้ออกอะไรดีเนี่ย ผมว่าออกไอ้นี่มาดีกว่า Spear of Long นะก็ออกมาทำไมไม่รู้นะ ก็ <laughs> ออกมาว่าไม่รู้จะออกอะไรนะก็ออกของสิ้นคิดอะ
時中
เฮ้ยนี่ผมฆ่าเดอะแฟตได้ตั้ง60 บาทเลยเนี่ย ปกติฆ่าได้มันจะ100นะ100 กว่าแล้วเขาต้องตายบ่อยขนาดไหนวะเนี่ย โอเค เฮ้ยบ้านตี โดนบ้านตี <laughs> เฮ้ย โอ้แทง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 แต่ late game แทงมันแทงเบานะ <laughs> ผมว่า เอ้ยคลิปหมดสวย ดูที่ว่าผมจะทำอะไรบ้าง อุ้ยเอ้า ไม่ใช่ผมแทงเหรอโอ้โหลงมานอนกองกับพื้นเฉยเลย นี่ฟัน อ๋อโอ้แทงไม่โดน ยังไงเพื่อนโอ้ผมยังไม่อยากจบบ้านเลย ดูดิโอ้โหเพื่อนเพื่อนมันจบแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> มีเพียงเท่านี้แหละ ก็เกมมันก็ <laughs> ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรเยอะนะ ก็ทีมก็โหดด้วย ทีมโหดก็ <laughs> บอกตามตรงก็ <laughs> น่าเบื่อ ก็ไม่เป็นไรฮะแต่ดาวก็ขึ้นแหละก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แต่ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมก็ใคร MVP นะคิกซี่นะแล้วโมเดลไม่ขึ้นด้วยโอ้โห เหลอเกม โอเคครับไว้เจอกัน คลิปหน้าครับผมเจอกันครับ